อะไรเหม็นจัง เฮ้ยแก คนเมื่อกี้อวัยวะเพศเหม็นมาก เราไปบอกวิธีการดูแลรักษา อวัยวะเพศกันไหม เธอวันนี้เราจะเราจะมาบอกวิธีการดูแลอวัยวะเพศให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งนะคะทำความสะอาดอวัยวะเพศด้วยน้ำสะอาด ข้อที่สองเช็ดให้แห้งหลังอาบน้ำหรือเข้าห้องน้ำทุกครั้ง
ข้อที่สามนะคะสวมชุดชั้นในที่ระบายอากาศและไม่คับแน่นค่ะ ข้อสี่ไม่ควรสวนล้างช่องคลอดโดยไม่จำเป็นค่ะ
ពីរ បី ពីរ មួយ ពីរ បី បី មួយ ពីរ បី
เฮ้ยนายเกาทำไมน่ะ
เอ้าก็มันคันอ่ะ
แล้วนายรู้จักวิธีการดูแลหรือเปล่า
ไม่เลย
นี่นะเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการดูแลที่ถูกต้องนะ หนึ่งทำความสะอาดอวัยวะเพศด้วยน้ำสะอาด สองเช็ดให้แห้งหลังอาบน้ำหรือเข้าห้องน้ำ สามควรสวมใส่กางเกงในที่ไม่คับแน่นจนเกินไป สี่ไม่ควรใช้น้ำยาทำความสะอาดที่รุนแรง
จำไว้แล้วนำไปใช้นะ
ขอบคุณมากเพื่อน
ขอบคุณค่ะ
ยังนี่